สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีถอดโช๊คหลัง เวฟร้อยสิบ i ตัวนี้สองพันได้ปะ สองพันยี่สิบสี่นะทุกคนตัวนี้ตัวใหม่นะ โครงคู่ จะถอดเยอะหน่อยนะ ตัวนี้ถอดชุดสี ถอดกันตก ถอดถัง นี่นะ ยกถังขึ้นแบบนี้ เพราะว่าน็อตมันอยู่ข้างล่าง นี่นะ น็อตอยู่ข้างล่างนี้ จับดูโจ เราแหย่ข้างล่างนี่ไม่ได้ นี่นะสำหรับน้องๆที่จะเปลี่ยนโชคเองนะ จะถอดเยอะหน่อย ก็ถอดพวกน็อตชุดสีนี้ออก นี่ถอดถึงนี่เลยนะ นี่ก็ยกขึ้นแบบนี้ นี่ เราจะอยู่ข้างในนี้ แล้วก็ถอดหรือก็เอียงได้นะ นี่ยังไม่จะออกเลย อื้อหือดีดดองดอง นี่นะ มันจะติดอยู่นี่ โอเค ก็ ประมาณนี้เป็นแนวทางนะ ใคร น้องๆที่จะถอดเปลี่ยนโชค จะถอดเยอะหน่อย เยอะกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ ถอดไม่ค่อยเยอะ เพราะว่า ตัวนี้น็อตอยู่ข้างนอก เห็นไหม เห็นนะ ตัวนี้น็อตจะอยู่ข้างนอก ถอดไม่ยากตัวนี้ ถอดชุดสี ไม่ต้องถอดถัง ตัวนี้เป็น สองพันสิบเก้า นี้สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นโครงคนละรุ่นแล้ว ชุดสีเดียวกันแต่โครงคนละตัว ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่ใช้ เวฟ ร้อยสิบ i สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นไป